ยาสนังกันตา พุทธังเชตวามารังสวาหานัง
สำหรับองค์ที่สองนั้น เป็นเหรียญหยดน้ำ เหรียญหยดน้ำ เนื้อผง แล้วท่านก็ สร้างไว้สวยงามมาก มีลวดลาย มีลายไทยลายเครือเถาอะไรเนี่ยฮะ สวยครับ หยดน้ำเป็นเนื้อผงนะครับ สวยมากสวยมากสวยมากจริงๆ แล้วก็ ลงทองด้วยโปรยทองด้วยแต่ที่สำคัญด้านหลัง เป็นรูปพ่อปิยะครับ พ่อปิยะพุทธเจ้าหลวงครับ พระจุลจอมเกล้ารัชกาลที่5ครับ แล้ว ภาพ เหรียญเป็นเหรียญนะฮะ องค์นี้สวยมาก ที่โดยทั่วไปจะเรียกกันว่าเหรียญปราบพ่อนะครับ เหรียญปราบพ่อสวยมากครับ ผมมีน้อยองค์มาก วันนี้ก็ ต้องบอกว่า ถึงเวลามั้งเลยไปเจอมา ก็เลยเอามาให้พวกเราได้เห็นกันครับ นะครับสวยมากเป็นเหรียญนะฮะเหรียญทอง แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นทองคำหรือเปล่าเท่านั้นน่ะเป็นสีทองเป็นเหรียญทองครับ ฝังไว้ข้างหลัง เหรียญหยดน้ำ นะครับ เป็นเหรียญหยดน้ำ ลักษณะเหรียญหยดน้ำนั้น มี 2-3 ลักษณะ ผมเคยเสนอไปแล้วบางทีท่านก็ฝังเพชรฝังพลอยไว้สวยมาก ข้างหลังเป็นเรือหงส์บ้างข้างหน้าเป็นรูปท่าน ท่าภาวนานี่ไม่ใช่ท่าภาวนานะครับ เหรียญหยดน้ำนี่ไม่ใช่ท่าภาวนา นะ เป็นรูปเหมือน ลักษณะของรูปเหมือนเนี่ย จะบอกเป็นห่มดอง ก็น่าจะได้เพราะว่าเรียบร้อยมากนะแต่ไม่เห็นชัดเจนว่าเป็นห่มดองหรือเปล่า แต่ท่าของท่านไม่ใช่ท่าภาวนาครับ นะครับ ฉะนั้นถ้าใครสังเกตต้องสังเกต ให้ ถี่ถ้วนหน่อย อาจจะ ใครเขาทำขึ้นมาแบบรีบๆรีบๆแล้วก็ไม่ได้ พิถีพิถันจึงไม่รู้ว่าท่าเป็นท่า อะไร ห่มจีวรอย่างไรครับ อันนี้เหรียญนี้ ไม่ใช่เหรียญท่าภาวนาครับ และก็ไม่ใช่ท่าสมาธิ แต่เป็นเหรียญรูปเหรียญรูปของท่านเป็นรูปลอยองค์ ห่มจีวรคุม ผมเข้าใจเอาเองนะฮะว่าเป็นห่มดอง เพราะจะมองไม่เห็นเห็นแต่ไหลเห็นจีวรนะครับ แล้วก็ อยู่ภายในซุ้ม อยู่ภายในซุ้มสวยมากครับ
เหมือนฝังหมุดทองคำ
สวยมากครับ แล้วก็ ที่เด่นมากก็คือ เป็นหมุด เป็นซุ้มเนี่ยนะฮะเป็นหมุดทองคำรอบหมดเลยครับ ทั้งเล็กทั้งใหญ่ นะทั้งเล็กทั้งใหญ่ แต่ที่สำคัญอีกอย่างที่จะต้องสังเกตก็คือว่า ท่านโรยทองไว้ทั้งหน้าทั้งหลังด้านข้างหมด และด้านหลัง เป็นรูปพ่อปิยะครับ เป็นรูปพ่อปิยะ สวยมาก เหรียญหยดน้ำ ด้านหลังรูปพ่อปิยะเป็น เหรียญป่าพ่อนะฮะเป็นเหรียญพ่อเป็นเหรียญทองป่าพ่อครับ โอเคนะครับเป็นองค์ที่สองครับ